ก็สวัสดีครับผมพี่น้อง เอฟ ซี สน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องหญิงครับอ่ะบรรยากาศอากาศเย็นๆนี่ครับแดดร้อนๆอยู่ในโฮมกันหนาวครับอยู่ออกแดดก็ร้อนนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็เผาข้าวโพดครับนี่ข้าวโพดที่มาจาก เอฟ ซี เมื่อวานนะครับเพิ่นเอามาจากไร่เพิ่นเอามาฝากเป็นของขวัญปีใหม่ฝากสวัสดีปีใหม่ครอบครัวน้องนำเด้อเพิ่นว่าเพิ่นแวะเอามาให้อยู่ทางหน้าบ้านครับเพิ่นบ่ได้เข้ามานะครับเพิ่นจอดเอิ้นแม่เตาออกไปเอานะครับเผาเลยครับพี่น้องบ่ต้องต้มดอกนี่ล่ะเผาทั้งเปลือกมันหอมนะครับบ่าวโทนเคยกินมีอยู่เจ้าหนึ่งไปขายอยู่ล่ามหลังล่ามนะครับซอยรามคำแหงยี่สิบสี่นะประตูแถวแถวประตูหลังล่ามนะครับขายข้าวโพดเผาอย่างเดียวนี่แหละพี่น้องขายดีดีเผานำก็บ่ทันเอาไปเท่าใดก็บ่เหลือมันหวานครับมันแซ่บมันหอมนะครับข้าวโพดเนี่ยเวลาถ้าแม่นเฮาเฮาต้มนี่เฮาต้องเอาเกลือใส่น้ำนำนะครับเพราะว่ามันสิจืดแต่ถ้าเฮาเผาแบบนี้นี่รสชาติมันจะคงอยู่ครับมันจะบ่จืดมันสิบ่ออกไปนำน้ำว่าซั่นเถาะมันสิหอมแล้วก็สิหวานนี่เป็นข้าวโพดข้าวเจ้าครับข้าวโพดเหลืองแซ่บครับมักมักข้าวโพดเหลืองเพราะว่ามันมันหวานครับบ่มักข้าวโพดข้าวเหนียวข้าวโพดข้าวเหนียวมันมันนะครับนี่แล้วก็สิมาไล่เช็คตัวนี้ครับพี่น้องว่าเพิ่นที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่เพิ่นทักมาลดยอดบัตรนะครับสิไล่เช็คทีละรายชื่อตัวใดพร้อมก็ไอ้เดี๋ยวจะไปหาซองมาแพ็คส่งนะครับตัวใดพร้อมส่งก็คือส่งเลยนะครับพี่น้องตัวใดพร้อมส่งได้ก็สิส่งเลยนะครับไล่ส่งไปเรื่อยๆนะครับส่วนเสื้อคอกลมสีดำนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะเอามาให้ดูแบบครับนี่ครับพี่น้องร่วมบุญห้าร้อยนะครับสิได้เสื้อตัวนี้ครับแต่ว่าจัดส่งค่าจะส่งต้องออกเองเด้อพี่น้องเด้อจะมีไซส์ M L และก็ เอ็กซ์ แอล นะครับด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับอุ๋งอิ๋งรัตนาพรสิบสองมกราคมหกเจ็ดนะครับนี่คือเสื้อที่จะร่วมบุญผาป่าเด้อพี่น้องผู้ใดมารวมอยู่บ้านก็จะได้เสื้ออยู่บ้านนะครับผู้ใดที่โอนเงินมารวมก็คือจะเป็นการออกค่าส่งเองนะครับค่าจะส่งห้าสิบบาทครับต่อหนึ่งครั้งนะครับร่วมบุญ หนึ่งพัน ก็จะได้สองตัวนะครับรวมบุญห้าร้อยก็จะได้หนึ่งตัวนะครับสำหรับคนที่ร่วมบุญแบบไม่ได้จองบัตรนะครับส่วนคนที่จองบัตรก็คือตอนนี้ปิดปิดยอดเสือไปแล้วครับพี่น้องเพราะว่ายอดเสือหมดครับเสือบ่พอนะครับพี่น้องเสือสั่งทำใหม่อยู่ครับตอนนี้เดี๋ยว ยอดบัตรน่าจะเหลือครับ ยอดบัตรน่าจะเหลือบ่ถึงห้าร้อยหรอกครับ ผู้ใดสิร่วมสั่งก็สั่งได้ครับ แต่ว่าเสื้อคือจะถ้าแม่น
เสือสร้างไหมบ่
อยากได้แบบเสื้อก็น่าจะเป็นแบบนี้ครับ
เสือสร้างไหมบ่สร้างทำไมบ่
เสื้อที่จะแถมในอันนั้นน่ะคือสั่งทำเพิ่มเพราะว่ามันบ่พอบ่แม่นสั่งทำใหม่
สั่งเพิ่ม
เออ เพราะว่าเสื้อมันเราสั่งมาตอนแรกเราบ่ได้สั่งมาแจกบัตรไง
อืม
เราก็เลยสั่งมาหน่อยแต่ว่าหลังจากที่ยอดจองมันหลายเราก็ต้องสั่งเพิ่ม มันมีหลายอย่างครับที่มีการเปลี่ยนแปลงนะพี่น้อง งานหน้าครับงานบุญกฐินเราจะบ่ให้มันเกิดปัญหาแบบ
กฐินอีกโดนแห้งไหน
แบบนี้นะครับ เพราะว่าเรามีเวลาเตรียมตัวดน ดนนั่นล่ะดี แต่งานนี้เรามันฉุกละหุกเขาปล่อยมือให้เราแค่เดือนเดียวนะครับเรามาเตรียมงานแค่เดือนเดียวมันก็เลยมีหลายๆอย่างที่ติดขัดนะพี่น้อง แต่ว่าถ้าบุญกฐินนะเราเตรียมงาน สองสาม เดือนล่วงหน้านี่มันสิสามารถชี้แจงพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เลยว่า ตัวไหนสิแจกตัวไหนสิร่วมบุญเท่าใดจั่งสิได้แบบใดนะครับ อาจจะมีพิเศษพิเศษแน่นะครับ ช่วงบุญกฐินเพราะว่าครอบครัวน้องอิงเป็นเจ้าภาพหลักในการตั้งต้นกฐินนะครับ
ปีนี้เหรอ
นี่ <coughs> แมนปีนี้
เรามีเวลา
หนึ่งพฤศจิกายน
เรามีเวลาเตรียมตัว
อุ๊ยบ่มีผู้ใดเบิ่ง
เรามีเวลาเตรียมตัวอีกเยอะรับรองกฐินปีนี้จะออกมา
และที่สำคัญคือกฐินปีนี้เฮาสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่าครับ
บอก
แมนหนึ่งพฤศจิกายนสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เป็น
เอาปีที่แล้วเราไม่มี
ปีที่แล้วบ่มีครับกฐินปีที่แล้วเป็น
หมอลำซิ่ง
หมอลำสิงกับรถแห่นะครับ แต่กฐินปีนี้คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพ่อเอกทำการจัดจ้างไว้เรียบร้อยเซ็นสัญญาหลังเวทีวันที่สิบสองนี่แหละครับพี่น้อง
ว้าว ว้าว
มารับชมได้นะครับแล้วเฮาสิมีกติกาการร่วมบุญแบบผู้ใดอยากร่วมบุญเท่าใดแล้วสิมีของที่ระลึกจากครอบครัวน้องจังใดก็รอติดตามครับ
นาน
รับรองว่า
มีเวลาเตรียมตัวตั้งแต่ต้นปีเลย
รับรองว่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
ทั้งปิ้งทั้งปิ้งทั้งต้มทั้งปิ้ง
บัตร ต้มนี่คือน้ำยาข้าวปุ้น
ต้มยาข้าวปุ้นไง
สามพันปีครับ
อุ่นมาอาทิตย์หนึ่งเหรอคะ
ปะนางอุ่นจนไอ้มันแข็ง
เสียดาย
จนมันสิขึ้นเกล็ดเกลือแล้วนะครับพี่น้องมันเค็มจนมันสิขึ้นเกล็ดเกลือแล้วนะ
เสียดายป้าวันทำไง
มันแข็ง
สองพฤศจิกายนว่างคิวงานว่าง
สิบสองพฤศจิกายนใส่
ปีหน้าปีนี้
คิวงานอะไรบ้าง
กฐิน
กฐินวันที่หนึ่ง
อ๋อหนึ่งพฤศจิกายน
หนึ่งพฤศจิกาเฮาจองไว้แล้ว
อ๋อ หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ
ข้าวโพดเผาพ่อเอก
กฐินกฐินบ้านเฮาหนึ่งพฤศจิกายนปีนี้นะจ๊ะ พ่อใหญ่เอก สาวหน่อยเด้อสาวหน่อย สาวหน่อยมาลงเอก
เอ๊ะ
เอกเอามาลงอ่ะ
สุกแล้วมั้งนี่
เอกจ้างมาแล้วบอกเลย ข้าวโพดปิ้งเอาบ่
ข้าวโพดเผา ของแซ่บ
ผู้เฒ่ามาก
หวานหวาน แซ่บเลย
จ้างไว้แล้ว
จ้างแล้วสาวหน่อย
หนึ่งพฤศจิกายน หนึ่งพฤศจิกายนปีนี้เรามีเวลาเตรียมตัว อีกจักเดือนบ่
โอ้หลายเดือนอยู่ หกเดือนโอ้แปดเดือน
สิบเดือนหมดแล้วสิบเอ็ดสิบเอ็ดเดือนหมดแล้ว
สิบเดือน
สิบเดือนพอดี
อืม สิบเดือน
ก็ปลายปีไปแล้ว
จนว่า ถาจนเหย้าบ่
ก็บ่โดนดอก
แป๊บเดียวนะเดี๋ยว
เกี่ยวเขาเกี่ยวเขาล่ะ
กันหลังออกพรรษา หลังออกพรรษาก็เอาเลย
เกี่ยวเขาแล้ว ออกภาษา ออกภาษาแล้วก็กฐินตัว
คือพวกเสื้อที่เราต้องส่งตามหลังเนี่ย ที่มีที่มีเบอร์โทรศัพท์นี่เราไล่เราส่งเคอรี่ได้แต่โทรบ่มีเบอร์โทรศัพท์จั่งใดเราก็ส่งไปรษณีย์ทั้งหมด
นี่นะคะ
ระระบบเคอรี่ต้องมีอยู่แต่ก็ลองสร้างดู
เตรียมจัดส่ง
นะครับ
บัตรเสื้อนะคะ
แบบนี้นะครับพี่น้อง ห้าร้อยออกค่าส่งเองนะครับ ห้าร้อยนี่คือร่วมทำบุญนะครับไม่ใช่ขายนะครับเราไม่ขายนะครับ ร่วมทำบุญแล้วก็ออกค่าส่งเองนะครับ ข้าวโพดเผาแซ่บอยู่เด้
ต้องเฝ้ากิน
แซ่บอยู่ อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องขอบคุณเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี ครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณานำเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ